ยังไงฮะ มีตัวแพงมาหรือยัง คูณยี่สิบเข้าไปแล้วนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์บาร์นักปั่นเหมือนเดิมทุกร้านวันนี้เรามาเล่นเกม Viking Unleashed เกมค่าย Blueprint นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม หนึ่งหมื่นครับสิบสองหมุนไปครับหนึ่งที ไม่ตันไม่เล่นนะครับซูเปอร์บัส ไปครับ สเต็ปไม่มีครับเดาอย่างเดียวครับลูกมั่วครับ ออกลูกมั่วอย่างเดียวฮะ ออกลูกมั่วอย่างเดียว เกือบแตกฮะ เกือบแตกฮะ เกือบแตกแล้ว ไม่ตันไม่เล่นนะ ไม่ตันไม่เล่นนะครับ ก็คูณสิบไปเลยดิ อืม สักสิบห้าสิบหกสิบห้าทีแล้วกันนะ ว่าแตก ไปครับสิบห้าทีคูณสิบเกมนี้ขอแล้วกันไปครับ สามร้อยคูณสิบเอ็ดปะ มันตันเท่าไหร่ตันยี่สิบปะ คูณสิบสองฮะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนไม่เห็น โอเคครับผมขยับเงินขึ้นมาให้แล้วนะเผื่อทุกคนไม่เห็นเงินเมื่อกี้ เฮ้ยหมดไปแล้วห้าครั้ง เฮ้ย โอเคเหมือนจะเจ๊งว่ะ เหมือนจะเจ๊งครับอีกหกทีอีกหกหมุนนะ โหห้าร้อยเองเหรอ สี่ร้อยครับ ไม่มีตัวแพงออกมาเลยนะ ยังไงฮะ มีตัวแพงมาหรือยัง คูณยี่สิบเข้าไปแล้วนะ อ้าวหอย แปดพันห้า ผมหนึ่งหมื่นแล้วและสปินผมก็จะหมดบอยอีกสองพันหก โอเคครับสุดท้ายฮะ เรือจะออกแล้วทุกคน หมื่นสามนะครับกำไรสามพันสี่ร้อย เอ้ยไม้เดียวพอครับวันนี้จัดแจ่มๆไม้เดียวพอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลิงก์ใต้คอมเมนต์เด้อใครที่อยากเล่นนะครับไปแล้วจ้า